สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อีกหนึ่งบูธภายในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz แล้วก็มีคนข้างๆ ซึ่งเป็นผู้รู้ และมาบอกไฮไลท์ของบูธ Mercedes-Benz ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมกายพานุวัฒน์กสวัสดิ์พัฒน์นะครับ Product Management Manager บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยครับ
วันนี้คุณกายเรามาถึงบูธ
ครับ
Mercedes-Benz แล้วเนี่ยไฮไลท์ปีนี้ของ สองพันยี่สิบห้า มอเตอร์โชว์มีอะไรบ้างคะ
ปีนี้เนี่ยก็กลับมาตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับสำหรับกลุ่มรถมอเตอร์สปอร์ตที่ช่วงที่ผ่านมาแล้ว Mercedes-Benz กระหน่ำเปิดตัวรถไฟฟ้าเยอะมาก และแน่นอนว่าปีนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดเพียงแค่รุ่นเดียวนะครับ เราเปิดทั้ง สาม ตัวที่เรียกว่าเป็น The King of Off-Road นะครับ King of Roadster และรวมถึงเป็นรถที่เรียกได้ว่าทำเวลาในสนามนูเบิร์กริงได้ดีที่สุดในโลกและเคยทำลายสถิติเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง สาม รุ่นเลย
เปิดเลยดีกว่าค่ะ
ครับกับคันแรกที่อยู่ข้างๆเรานี่เลยครับ Mercedes AMG จี หกสิบสาม ครับ ซึ่งคันนี้เป็น
ว้าว
รถยนต์รุ่นใหม่ทั้งหมดครับ เคยเห็นรถยนต์ G-Class มาก่อนกันไหมครับ
เคยเห็นค่ะ
แล้วคันนี้รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมไหมครับ
มันหล่อกว่าเดิมอ่ะ ชอบในเรื่องโลโก้อ่ะ
โอเค
ถ้าเกิดรูปลักษณ์จากภายนอกนะคุณกาย
ครับแต่ผมจะถามอีกอย่างว่ารู้สึกไหมว่าคันนี้มันคือรถใหม่ทั้งคันเลย
รู้สึกว่าเหลี่ยมสันเขาดูแปลกตา
อ่าซึ่งรถคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการทำที่ยากมาก คือทางวิศวกรเนี่ยต้องการให้รถใหม่ทั้งหมด ให้มันอัดเต็มไปด้วยเทคโนโลยีให้เยอะที่สุด
อืม ค่ะ
แต่ดีไซเนอร์บอกว่าต้องทำให้รถเก่ายังไงต้องเป็นอย่างนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยทางทีมก็ทำกันขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆ ผมจะไล่คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันใหม่หมดเลยแม้กระทั่งชิ้นกันชนหน้านี้ใหม่ทั้งหมดนะครับด้วยดีไซน์แบบตาม character ของ
ว้าว
เอ เอ็ม จี เขาที่เปลี่ยนช่องรับอากาศแบบใหม่ล่าสุดเลยนะเพื่อที่จะเอาลมเข้าไปอย่างเครื่องยนต์รหัส
อุ๊ยสวย
เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็มีมาตั้งนานแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid เครื่องยนต์ สี่พัน ซีซี วี แปด
ไมค์ไฮบริดด้วย
ใช่ ทำไมต้องมีจมูกใหญ่เท่านี้หรือช่องรับอากาศขนาดนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยมีพละกำลังแรงมากถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด
โอ
แปดร้อย้ห้าสิบ นิว ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในเวลาเพียง สี่จุดสี่ วินาทีกับไซส์รถแบบนี้นะ
เฮ้ย สี่จุดสี่ วินาทีเท่านั้นว้าว
ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของ G-Class ด้วยถ้าคุณลูกค้าไม่พอใจที่จะแรงกว่านี้
จะไปปรับจูนได้เพิ่มอีกเหรอแค่นี้ก็เร็วเวอร์ๆแล้วนะ
ได้ครับ ครับ เพราะว่าในงานวันนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากรถ สาม รุ่นที่เปิดตัวไป เรายังเปิดตัวรูปแบบการสั่งซื้อรถแบบใหม่แบบ Manufacturer ด้วย ซึ่งจะเป็นแผนกที่ช่วยดูแลและสร้างสรรค์เอกลักษณ์ของรถยนต์ให้เป็นแบบเฉพาะของลูกค้าคนนั้นๆเลยด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้มีความแตกต่างได้
อืม
มีความแตกต่างได้มากถึงหนึ่งล้านสองแสนแบบ configuration
มากถึงหนึ่งล้านสองแสนแบบ configuration บนโลกใบนี้เลย
โหสุดยอดมากทุกคน แล้วใครที่บอกว่าชอบความเร็วมากๆอ่ะ แล้วรถไซซิ่งขนาดนี้ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสี่ วิ
ครับ
เยอะแยะมากมาย กำลังเหลือๆแล้วค่ะ มา มาดูโฉมข้างๆ ด้านข้างกันบ้าง
มือเปิดประตู ก็ใหม่ วี แปดนี่มือเปิดประตูใหม่แล้วนะฮะ
แปดวีแปด Bi-Turbo ครับกด
ถูกต้องครับ
ขออนุญาตเลยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
เฮ้ยผู้หญิงเปิดเปิดง่ายด้วยนะ
และเป็นกุญแจเปิดง่ายไหมฮะฮะ
ไม่ได้ยุ่งยากนึกว่ามันจะต้องแบบออกแรงซะเยอะเลยเวลาปิดดูดไหมคะ
ครับ ไม่ดูดครับ
อ่ะ ปิดไปก่อน
ไม่เข้าครับ
จริง
G-Class ครับคุณผู้ชมครับ
เราอยากจะบอกว่าค่าตัวเขาก็หลักแปดหลักอยู่นะ
ก็แปดหลักครับ คันนี้เริ่มต้น
ต้องปิดแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องปิดแบบนี้ครับ ไม่งั้นไม่ได้หลบคือต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เบนซ์เนี่ยตั้งใจสร้างตั้งแต่บานพับสลักปิดประตูถ้าคุณผู้ชมมาดูในที่ตัวรถใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่า
โอ้
เขาถึงขั้นให้ทีมวิศวกรดีไซน์ยังไงก็ได้ให้มันได้เสียงเนี่ยในการปิดประตูเหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยต้องมีวันนี้ยังต้อง
แต่เสียงหนักแน่นนะเขาปิดดังปึ๊กแปดหลักของฉัน
ใช่ มาที่ข้างในกันบ้างครับ
สวยสวยไปขอเปิดดูด้านหลังด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
อ่า
ใหม่หมดเลยครับ
ใหม่ยังไงบ้างคะคุณกายแนะนำเลย
โอเคครับระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อรองรับเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเครื่องยนต์เป็น Mild Hybrid
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นมีแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยทำให้เราต้องการซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดในการบริหารจัดการ power management ภายในรถดังนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการแบบเดียวกันกับ
อืม
อี คิว เอส เลย
โอ
เอ็มบี
้ให้ให้ถึงเอ่อแบบเดียวกันกับ
ยูเอ็กซ์เซเว่น
อี คิว เอส ด้วยค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ เพื่อให้รูปแบบการจัดสรรพลังเนี่ยทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็เพิ่มระบบสัมผัสมาให้เพิ่มระบบ Infotainment มาอย่างจัดเต็ม ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของรถที่ทำมาจากที่โรงงานที่เมืองกราซประเทศออสเตรียเนี่ยต้องผ่านการทดสอบที่เหรียญตรงนี้
โอ้รายละเอียดถึงขนาดนี้เลย
Stockl นะครับ Stockl คือชื่อภูเขา
คือถ้าเกิดเราได้เหรียญอย่างนี้มาเนี่ยคือแบบว่าผ่านการทดสอบมาอย่างละเอียดแล้ว
คันนี้ผ่านการทดสอบที่ฮาฤโหดที่สุดกับสนาม G Experience ที่ Stockl
โอ
นะครับ นั่นแห้ละฮะนี่คือความเป็นมาของ G-Class กับราคาเริ่มต้นเพียง สิบแปดล้านแปดแสนบาทนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แบบคันนี้เลย ผมชอบคันนี้เลย ผมถูกใจมากเลย ยี่สิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ
วับไวเหมือนโกหกไฮไลท์คันต่อไปเลยค่ะพ่อกาย
ครับผมกับ Mercedes AMG จี ที หกสิบสาม โฟร์ แมติก Plus คันข้างๆเราคันนี้ครับ
ขอรายละเอียดหน่อยค่ะรถคันนี้ค่ะ
คันนี้ถือว่าเป็น second generation ของรถยนต์ จี ที แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการปรับปรุงเรียกได้ว่าตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับไปจนถึงพื้นที่บรรทุกสัมภาระ เอ๊ะทำไมผมต้องพูดแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะไป detail คันอื่นๆเลยเนี่ย เมื่อคุณผู้ชมเห็นรถทรงแบบเนี้ย
ค่ะ
หน้าตาแบบเนี้ย แน่นอนมันต้องเก็บของไม่ได้
ใช่ไหมดูเหมือนกับว่าเราได้แค่คุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดมี
ใช่ครับ
สัมภาระอยากไปเที่ยวกันสองคนเช่นมีของเยอะมีตัวช่วยมีตัวเลือกให้แบบจัดเก็บของไหมคะ
คันนี้นะครับด้านหลังสามารถบรรทุกสัมภาระได้มากถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร สามารถเก็บถุงกอล์ฟได้มากถึง สอง ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้รถคันนี้เดินทางไปตีกอล์ฟต่างจังหวัดได้ ใช่ครับ
เปิดท้ายให้ดูเลยได้ไหม
ได้เลยครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
เฮ้ยหก ร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรดูเยอะมาก
ครับลองดูด้านหลังตัวนี้เลยครับพอดีรถตัวนี้ล็อกเอาไว้อยู่นะฮะ
อ๋อล็อกอยู่ ทุกคนดูผ่านกระจกด้านหลังนี้ได้เลยดูสิ
ครับ
ท้ายลาดเอียงมา โอ้ กว้างจริง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร
หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรพับเบาะได้วางถุงกอล์ฟได้สองใบ ทีนี้มาที่คันนี้กันบ้างครับ
สวยมาก
ระหว่างที่เรากำลังเดินกลับไปที่ด้านหน้านะครับ ผมพูดถึงพลังหัวใจของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์แบบวี
ค่ะ อ่า
แปด One Man One Engine นะครับ Hot Inside V มีแรงม้ามากถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดแปดร้อย
แรงมาเยอะมาก
นิวตันนะครับ ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าขับดีมากๆถึงขั้นนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรได้ในทุกอย่างที่คุณอยากเป็น เช่น อยากจะดริฟท์ทำได้ อยากจะขับสี่ล้อทำได้ เลี้ยวล้อหลังมีให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลากหลายรูปแบบการใช้งาน
ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่คะ
ประมาณ สามจุดสอง วิครับ
โอ้โห เร็ว เร็วจริง เพราะด้วย body รถเนาะ
ใช่ครับ
ฮะ ศูนย์ถึงร้อยเพียงสามจุดสองวิอ่ะ
ถูกต้องครับ เราพูดถึงคูเป้สไตล์ไปแล้ว เราไม่พูดถึงคันนี้ไม่ได้เลยนะครับ กับ Mercedes AMG เอส แอล ห้าสิบห้า โฟร์ เมติก Plus คันนี้นะซึ่งกลับมาตามคำเรียกร้องของลูกค้าที่อยากได้ เอส แอล ที่เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
ว้าวสวยมาก
มาแล้วครับ วี แปด สี่พัน ซีซี One Man One Engine อีกเช่นเคย ตัวนี้มีแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้านะครับ แต่คันนี้เนี่ยในเรื่องของพละกำลังความแรงต่างๆเนี่ยถือว่ามันมีของมันในแบบที่ควรจะเป็น แต่ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
เป็นรถแบบ Roadster
Roadster เปิดประทุน
นะครับ ซึ่งรถคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นการส่งทอดความเป็นตำนานของรถยนต์ Roadster มาตั้งแต่ช่วงประมาณเอ่อมากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ สามร้อยเอส
อืม
แอล มาและยังคงเอกลักษณ์ได้จนถึงวันนี้ เชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับ ผ้าหลังคาตัวนี้เป็นแบบ soft top นะครับ ใส่เทคโนโลยีลำโพงที่ผมเชื่อได้ว่าในงานนี้ไม่มีใครมี เป็นลำโพงแบบ Spider Speaker หรือเป็นลำโพงแบบเส้นใยแก้วนำเสียง ไม่ใช่ใยแก้วนำแสงนะ แล้วฝังไว้ในผ้าหลังคาที่สามารถพับได้และแสดงเสียงมิติด้านบน
โอ้ โอ้ ฟังคุณกายพูดนี่คือแบบ อ้าปาก อู้ ตลอดเวลา
ครับ
ค่าตัวแรงไหมคะ
ค่าตัวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสี่ล้านเก้าแสนบาท และถ้าคุณผู้ชมชอบคันนี้เลยเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับ กับ เอส แอล ห้าสิบห้า โฟร์ เมติก Plus ครับ
มาตัดสินใจดู มาสัมผัสดู ลองเลือกกันดูนะคะ ระหว่างสองคันเนี่ยเลือกไม่ถูก ลองมาถามคุณกายก็ได้ว่า
ครับ
เอ๊ะ จะเอา เอส แอล ห้าสิบห้า หรือเป็นจีทีหกสามเออ
ถามอ่าใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องดูว่าตามเว็บไซต์คุณต้องลองมาสัมผัสดูเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เลือกเอาหรือจะให้คุณกายมาช่วยตัดสินใจก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ แต่ถ้าจะให้ผมช่วยตัดสินใจเลยเนี่ยไม่พูดถึงแคมเปญนี้ไม่ได้นะครับสำหรับ Mercedes-Benz อี คิว Offer นะครับที่เรียกได้ว่าคุณผู้ชมผมกำลังจะพูดถึงรถไฟฟ้านะวันนี้รถไฟฟ้ามีคำถามมากมายในสังคมว่าใช้ยังไง
ค่ะ อืม
คุ้มไหม
อืม
ขายเป็นยังไง ราคาขายต่อดีไหม แล้วจะดูแลยังไง
ค่ะ
อะไรต่างๆ ตรงนี้มันเต็มไปหมดเลย ซึ่งวันนี้ Mercedes-Benz นะครับออกแบบรูปแบบการซื้อแบบใหม่นะครับที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจ่ายเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินส่วนแรก สมมุติคุณผู้ชมอยากใช้รถยนต์ Mercedes-Benz ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
จ่ายเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท โดยไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์ไม่ต้องจ่ายเงินส่วนแรก สี่หมื่นห้าพัน บาท เริ่มสัญญาไปตลอดจนครบ ห้า ปี คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงในเรื่องของการขายรถ
ว้าว
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงในเรื่องของการหาที่ชาร์จ เพราะ
ค่ะ
ได้ชาร์จฟรีหนึ่งปีด้วย แต่ถ้ายังห่วงว่าอยากจะชาร์จที่บ้านอีกมี Wallbox ให้ด้วย แต่ถ้ายังห่วงว่าเราจะ service ดูแลเขายังไง เรามี เอ็ม บี เอส พี Extra Guarantee และ เอ็ม บี เอส พี Easy Care ให้ด้วยอีก ห้า ปี หรือห่วงในเรื่องของ Insurance อะ Insurance มันในรถไฟฟ้ามันคือดราม่าในสังคมว่าไม่เป็นไรครับ
ต้องราคาแรงมากๆแน่ๆ
เอาไปเลยครับผมให้ Insurance ไปอีก สาม ปีเริ่มต้น
ทุกคนพูดไปขนลุกไป คนที่จ่ายเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยตลอดระยะเวลา
ครับ
ห้า ปีทำหน้าที่แค่เพียงขับรถ
ใช่ครับ
อยากมา service ก็เข้ามาหาคุณกายเอาละถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
ฟรี
เข้ามาพูดคุยนะคะ กับคุณกายเลยก็ได้ ถ้าเกิดคุณกายไม่อยู่
ครับ
ให้พูดคุยกับท่านไหนนะคะ อีกหนึ่งท่าน
ก็ทีมงานที่ปรึกษาทางการขายของเรารวมถึง Product Expert เราอยู่พร้อมในทุกๆวันครับ
แน่นอนว่าคุณไม่อยากพลาดแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ กับรถดีๆกับ Mercedes-Benz นะคะรีบเข้ามาพูดคุยกัน
ครับ
รีบเข้ามาจับจองกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเปิ้ลขออนุญาตคุณกายเนี่ยให้ไปพักก่อน เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมกันอีก รถยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสำหรับใครที่บอกว่ายังชื่นชอบรถ เอส ยู วี ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลย ตอนนี้เดี๋ยวลาคุณกายก่อนขอบคุณมากนะคะสำหรับรายละเอียดค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้อะไร จี แอล เอ ที่เริ่มต้นสวย จี แอล เอ A Class ก็มีนะ มีตัว จี แอล ซี มีตัว จี แอล เอส ตัวใหญ่ด้วย นี่ทุกคนดูด่ะ คันนี้เลยเอาคันใหญ่ size big ไปเลย ก็คือตัว จี แอล เอส นี่ดีมากใครที่บอกว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนขนเยอะอยู่แล้วอ่ะ จะติดติด rack กับใครก็ได้นะ ไม่ได้ยุ่นวุ่นวายอะไรเลย ปีนได้นี่ แคมปง camping ได้หมดเลยแนะนำคันนี้สวยมาก เดินคล่องตัว ฟิวฟิวทั้งหมดใน Mercedes-Benz ใครชอบความแรงก็ เอ เอ็ม จี เลยจ้า นี่ นี่คือทั้งหมดภายในบูธ Mercedes-Benz นะคะทุกคน และตอนนี้เนี่ยเปิ้ลเข้ามาในโซนที่เป็นแบบ Exclusive มาก ๆ สำหรับใครที่ต้องการความพิเศษ แล้วก็มาดูรถแบบพิเศษคันนี้ตัว Mercedes-Benz Maybach นะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดเป็นแบบโซนพิเศษให้สำหรับคนที่ต้องการดูรถเป็นส่วนตัวนะคะ และคันนี้ก็เป็นคันที่ Exclusive สุดเลย ใครที่บอกว่าฉันอยากดูเป็นการส่วนตัว มีคนแนะนำเป็นการส่วนตัว แล้วก็เลือกซื้อแบบส่วนตัวสัก สองสามคัน เอ เอ็ม จี สักหนึ่งคัน เอส ยู วี สักหนึ่งคัน ก็มาดูรถกันได้นะคะที่ Booth Mercedes-Benz นะคะ ในงาน Motor Show สอง พันยี่สิบห้า ค่ะ นี่คือทั้งหมดของเขาเลย ใครที่บอกว่าอยากจะได้แคมเปญพิเศษ จ่ายเพียงเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน บาท คุณได้ขับ Mercedes-Benz ไปเลยโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าประกันภัย ค่า service ต่างๆ มีหน้าที่ขับอย่างเดียว จ่าย สี่หมื่นห้าพัน บาทเพียง ห้า ปี ไม่ต้องกังวลเรื่องการขายต่อ จบที่เดียวที่ Mercedes-Benz นะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจรีบมากันก่อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจนถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ยังไม่มีบัตรเข้ามาชมงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพียงคุณกดแชร์ กดไลค์คลิปนี้นะคะ ออกไปแล้วก็capture หน้าจอมา ส่งมายัง inbox นะคะ ช่องทางที่คุณรับชมอยู่นะคะ รับไปเลยบัตร ห้าใบฟรีฟรีฟรีนะคะ และอย่าลืมนะคะให้กำลังใจเปิ้ลซ่าโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้วันนี้ลาไปแล้ว รีบกดไลค์ กดแชร์ รับบัตรฟรีไปเลย bye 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 bye.